นี่เบื้องหลังคลิปมาง้อก็มาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห แล้วเห็นคนทำกันเยอะมาก พลอยทำตอนนี้จะทันไหมเนี่ย ก่อนอื่นเลยพลอยต้องไปลากพี่บอยมาเล่นเพลงนี้ด้วยก่อน
เธอเขาอยากถ่ายคลิปแบบนี้ เนี่ย เนี่ย
อุ้ยเขินน่ะ
แล้วเขาอยากใส่ชุดนักเรียนแบบนี้เลยนะ เขาอยากใส่ตามฮอร์โมน
แล้วประเด็นคือชุดนักเรียนที่พลอยมีมันเป็นชุดนักเรียนโรงเรียนรัฐบาลไงพลอยอยากใส่แบบชุดแบบในฮอร์โมนบ้าง แล้วฉันใส่ชุดนักเรียนล่าสุดก็คือใส่เต้นเพลงวันวาเลนไทน์จะบอกว่าตอนนี้คือใส่กระโปรงตัวเดิมไม่ได้แล้วอะทุกคนดูดิ
โดนดราม่าเยอะจัดตอนนี้พลอยไปลดน้ำหนักมาแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านชุดนักเรียนประจำแล้วค่ะทุกคนพลอยซื้อร้านนี้ตั้งแต่พลอยอยู่ม.ต้นเลยนะตื่นเต้นมากเลยอะพลอยยังไม่เคยใส่ชุดนักเรียนอินเตอร์อินเตอร์แบบนี้เลย
น้องผอมลงปะเนี่ย จริงไหม
แล้วร้านที่พลอยมาซื้อชุดนักเรียนเขายังทักพลอยว่าผอมลงอีกอะทุกคนว่าตอนนี้แพรพลอยซี่ผอมหรือยังมาตอนนี้เราก็ซื้อชุดนักเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งตัวทำผมกันต่อเลย
นี่แล้วพี่บอยถักเปียเป็นด้วยนะทุกคนโอ้โห เป็นผู้ชายอะไรเนี่ยถักเปียเป็นด้วย
มาพอเราแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาซ้อมบทกันต่อเลยบทมันก็เหมือนจะง่ายนะคะ ทุกคนแต่ซ้อมไปซ้อมมาทำไมมันยังไม่ได้สักทีเนี่ย
ขอโทษนะที่วันเนี้ยเหวี่ยงใส่แล้วอะ
ไม่เป็นไร
แล้วที่บอกว่าจะไม่ยุ่งแล้วอะจริง
คนอื่นเขาเล่นเขาซ้อมบทกันยังไงหรอแต่ทำไมช่องนี้เขาซ้อมประหลาดประหลาดเนี่ย
โอ้ยพอพอพอเลิกเล่นพอเราซ้อมบทเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มอัดจริงกันแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือถ่ายไปทั้งหมด 20 กว่า take แล้วนะคะ ทุกคนคือมันยังไม่ได้สักทีอะ inner มันไม่ได้อะแล้วก็ทำการเช็คไปเช็คมาเหมือนตอนนี้มันจะได้แล้วค่ะทุกคน โอ้โห แล้วกว่าจะได้ใช้เวลานานมาก สงสัยเราสองคนต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมกันซะแล้ว ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วไหนๆมีใครดูคลิปนี้แล้วบ้าง